โอ้อยู่ครับอยู่ สวยงามครับผม นี่ครับโดนครับผม สวัสดีครับ วันนี้เลิกงานที่หัววันหน่อยนะครับไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ เลยกะว่าจะเอาฉมวกมาหาแทงกบแทงปลาแถวคลองหน้าหมู่บ้านเนี่ยครับผม ไปครับลุยครับลุย นู่นครับนู่น เอาขึ้นบกแล้วครับ โอ้ย ไม่ทันครับผม เสียดายครับเสียดาย มาครับเจอกบนะครับเมื่อกี้ เห็นลงรอยนี้เองครับเมื่อกี้ เงียบเลยครับผม โอ้นี่ครับผม โอ้โห ได้แล้วครับผม นี่ครับผม โอ้อยู่ครับอยู่ สวยงามครับผม นี่ครับโดนครับผม นี่ครับผม เหมือนจะโดดนะครับเมื่อกี้ ไปทางไหนไม่รู้ครับ มาดูผลงานผมคืนนี้ครับ ได้มาแค่2ตัวครับผม ตัวไม่ใหญ่นะครับ ไม่หมานเลยครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกหากินเลยครับ แต่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ